สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งและสองทับสองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเจอกับคุณครูส้มเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ในเรื่องนี้นะคะจะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะรู้จักดูแลรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยี แล้วก็ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างปลอดภัยค่ะ คำถามนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้าง อ่า อย่างเช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ใช่ไหมคะ อันนี้เรียกว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ถ้าเราต้องการดูแลรักษาอุปกรณ์ให้ใช้งานได้นานนะคะ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ย นักเรียนจะต้องปัดฝุ่นและทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ ปิดเครื่องทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน แล้วก็ใช้ผ้าคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็ไม่นำอาหารและน้ำมารับประทานขณะที่เราใช้งานอยู่นะคะ ในส่วนของโทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็ต้องดูแลรักษา ก็คือหนึ่งเนี่ย ปัดฝุ่นทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ หรือจะใช้ผ้าแห้งในการเช็ดทำความสะอาดก็ได้นะคะ ถอดปลั๊กออกก่อนดึงสายชาร์จแบตเตอรี่ออกจากโทรศัพท์นะคะ ไม่เก็บโทรศัพท์มือถือรวมกับสิ่งอื่นๆนะคะ แล้วก็ไม่ใช้โทรศัพท์จนแบตเตอรี่หมด นะคะ แล้วขณะที่เราชาร์จแบตเนี่ย เราก็ควรที่จะงดใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไปเนี่ยยังมีกระแสไฟฟ้าอยู่นะคะ นักเรียนอาจจะถูกไฟฟ้าดูดหรือไฟฟ้าช็อตได้นะคะ ส่วนของแท็บเล็ตนะคะ เราก็จะมีวิธีการดูแลรักษาดังนี้ คือหนึ่ง เช็ดและทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ สอง อย่าเก็บอุปกรณ์ในที่ร้อนหรือเย็นจัด นะคะ แล้วก็ห้ามใช้อุปกรณ์ในบริเวณที่มีฝุ่น และก็มีสิ่งสกปรกอยู่นะคะ และสุดท้ายค่ะ ระวังไม่ให้โดนน้ำด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอในเรื่องการ นั่งทำงานคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องนะคะ นะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วใช่ไหมคะ อันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เว็บไซต์ YouTube นะคะ ที่มามอบคลิปดีๆให้กับนักเรียนนะคะ ได้ดูนะคะ ต่อไปนะคะคำถามนะคะท่านั่งในการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องเนี่ยควรเป็นอย่างไร นั่งตัวตรงไหม แล้วก็นั่ง หลังพิงพนักใช่ไหมคะ ตั้งฉากกับลำตัว วะเท้าวางราบกับพื้นใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูใบงานนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการดูแลรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศของเรานะคะ ใบงานแรกเลยนะคะ ก็จะให้ดูว่าท่านั่งของนักเรียน ที่ถูกต้องท่าท่านั่งการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องเป็นยังไงนะคะอ่ะก็ดู แล้วให้นักเรียนวงกลมไปนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาเลือกรูปภาพ แล้วเลือกว่าข้อใดเป็นการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ถูกต้อง มาดูค่ะ ข้อ A B C D E F แล้วแต่นักเรียนนะคะว่านักเรียนจะเลือกข้อไหนที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะ คุณครูก็จะ ส่งใบงานไปในไลน์กลุ่ม ของห้องเรียนของเรานะคะ แล้วนักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปใส่อัลบั้มให้คุณครูด้วยนะคะ อยากให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ เพราะว่างานทุกชิ้นมีคะแนนหมดเลยค่ะ สู้ๆนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ และเดี๋ยวเราพบพบกันใหม่ในคลิปคราวต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ